ทุกคนคิดว่า200บาทเนี่ยกินอะไรได้บ้างในตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าน่าสนใจใช่ไหมล่ะถ้าสนใจแล้วก็ไป เอาละครับทุกคนตอนเนี้ยพวกเรา ZapRoy นะครับได้มาถึงที่ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้านะครับแล้วตอนเนี้ยพวกเราเนี่ยผมโต้นะครับแล้วก็เต๋าเนี่ยมีงบกันคนละ100บาทนะครับที่จะมากินที่ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้านะครับก็รวมกันเป็น200นะครับในการหาของกินในตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าของพวกเราเนี่ยไม่ธรรมดานะครับพวกผมเนี่ยได้นำระบบในการสุ่ม spin นะครับมาใช้ในการสุ่มหาของกินนะครับซึ่งของกินของพวกเราเนี่ยในหัวข้อที่พวกเราเลือกมานะครับก็จะมีของคาวของหวานเครื่องดื่มแล้วก็ของเผ็ดนะครับจะมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้เมนูไหนกันบ้างนะครับคนที่สุ่มเนี่ยจะไม่ใช่ทั้งผมแล้วก็เต๋านะครับจะเป็นทีมงานของ ZapRoy นะครับเอาละครับทีมงานกดให้หน่อยครับว่าพวกผมสองคนจะได้เป็นเมนูอะไรนะครับซึ่งของผมจะเป็นคนแรกเต๋าจะเป็นคนสองนะครับ
ของเผ็ด
นะของเผ็ดอีกแล้วของเผ็ดไม่ อยากโดนนะผมโดนคนแรกด้วย
เครื่องดื่ม
ผมได้เครื่องดื่มนะครับต่อไปก็จะเป็นเต่านะครับ
ขอของหวานกันเลย เปิดหัวมาของหวานเลย หวานหวาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หวานจั๊วะ
เฮ้ยได้ของหวานเต่าได้ของหวานนะครับต่อไปก็จะเป็นของผมนะครับ
ของหวาน
เอ้าผมได้เครื่องดื่มอีกอย่างหนึ่งนะครับผมได้เครื่องดื่ม2แล้วนะครับต่อไปของเต่านะครับ
อยากกินน้ำอ่ะคอแห้งทั้งนั้น
เนี่ยผมได้น้ำไป2แล้วไง อู้
โอ้โหหวานเผ็ดโอ้โห
หวานแล้วก็เผ็ดต่อไปจะเป็นของผมนะครับอย่างสุดท้ายนะครับว่าจะได้เป็นอะไรนะครับโอ้ผมได้ของคาวอุ้ยเครื่องดื่ม2แล้วครับแล้วก็ของคาว1สวยเลยครับ
โอ้โห ง่ายเกินครับของพี่โตง่ายเกิน
เฮ้ยไม่ครับไม่ครับนี่ระบบสุ่มครับอันนี้ต่อไปของเต่าอันสุดท้ายนะครับ ได้เครื่องดื่มครับ
โอ้ไปกินน้ำคอแห้งมาเลย
<laughs> มาสรุปกันก่อนนะครับว่าที่สุ่มกันไปเมื่อกี้นะครับที่ทีมงานของผมสุ่มให้นะครับก็จะมีของผมนะครับได้เป็นเครื่องดื่ม2ของคาว1นะครับแล้วก็ของเต่าละครับ
ของหวานเผ็ดแล้วก็เครื่องดื่ม
อุ้ยรอบนี้ ระบบ
มาครบมาครบ
นี่มาครบอย่างน้อยก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า100บาทของพวกเรา2คนเนี่ยจะไปซื้อตามหัวข้อเนี่ยได้เป็นอะไรกันบ้างนะครับจะคุ้มไหมจะได้เป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะครับไปครับทุกคน
ไปเลย
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราได้ซื้อเมนูที่เราสุ่มมาจากเว็บสุ่มเมื่อกี้นะครับ ก็ของผมก็จะมีของคาว1แล้วก็เครื่องดื่ม2นะครับ ซึ่งเมนูที่ผมได้มาเนี่ยก็จะมีข้าวคะน้าหมูกรอบไข่ดาวนะครับ แล้วก็ เมนูน้ำนะครับ ก็จะเป็น2แก้วก็จะได้น้ำพันน้ำผลไม้นะครับ แล้วก็น้ำองุ่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของคุณเต๋าครับ
ของผมก็จะเป็นของหวานแล้วก็เผ็ดแล้วก็เครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มผมก็จะได้เป็นเฉาก๊วยนมสดของหวานผมก็จะได้เป็นวอฟเฟิลนะครับ ของเผ็ดก็คือจะเป็นลูกชิ้นครับอยากกินมาก
น่ากินมากครับ
จิ้มเผ็ด ค่าใช้จ่ายที่ผมใช้ไป85บาทนะครับจาก100บาทผมเหลือ15บาท
โอเคครับ ในส่วนของผมนะครับ ก็จากในงบ100บาทนะครับ ใช้ไปทั้งหมด95บาทนะครับ ก็จะเหลือแค่5บาทนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินกันนะครับ ว่าในแต่ละเมนูเนี่ยอร่อยไหมนะครับ เชิญรับชมกันต่อได้เลยนะครับ
ลอยเว้ย
แซ่บอีหลี
ก็โอเคนะครับกินเสร็จแล้วนะครับที่ผมซื้อมาในงบ100ผมคิดว่าเฉาก๊วยอร่อยที่สุดเพราะว่าเฉาก๊วยอร่อยเปล่าแม่ค้าน่ารัก แล้วคุณโต้คิดว่าอะไรอร่อยสุด
ผมคิดว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดผมจะให้ข้าวเนี่ยคุ้มสุด เพราะว่ามันเป็นเมนูข้าวเป็นเมนูของข้าวแล้วมันให้เยอะ แต่ ผมคิดว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมให้อันนี้มากกว่า น้ำพันนักแมวเอ้ยไม่ใช่นะครับ น้ำพัน
น้ำแม่รักพัน
ไม่ใช่นะครับ
น้ำพัน
น้ำพันนะครับ น้ำผลไม้ครับ ผมรู้สึกว่าเมนูของผมที่ผมเลือกมานะครับใน3อย่าง ผมรู้สึกว่าน้ำพันเนี่ยอร่อยที่สุดแล้วนะครับ ทุกคนคิดว่าในคลิปต่อไปเนี่ยอยากให้พวกผมทำอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ในงบ200บาทที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยในคลิปเนี่ยส่วนตัวคิดว่าทุกคนเนี่ยมองว่าคุ้มกันไหมนะครับที่พวกผมซื้อมา ก็ถ้ายังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
มากันในช่วงเก็ตความรู้ ใครที่มาฝั่งธนนั้น แล้วหาที่เดินเล่น หาอะไรกินตอนเย็นถึงดึก ลองแวะมาที่ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าดูครับ บรรยากาศที่นี้สบายๆ เป็นตลาดกลางคืนแบบเปิดโล่งมีทั้งของกิน ของช็อป เสื้อผ้า ครบเลย ถ้าเลยไปอีกนิดก็ถึงช่างชุยแล้ว ใครอยากเปลี่ยนที่กิน เปลี่ยนบรรยากาศ แบบไม่ต้องไปไกลเลย ที่นี่ตอบโจทย์เลยครับ อินดี้ปิ่นเกล้า มื้อเย็นถึงดึก แวะมาได้เลย ร้อยแรงนี่